สวัสดีครับ มาดูครับ น้องจิ๋วกำลังหาอะไร มาตามติดดูครับ จิ๋วเขาได้กินอะไร ครับ น้องเขาได้กินอะไรเนาะ ดูครับ มี หางด้วยครับ ดูมีหางด้วย หางนี่อะไรเอ่ย ดูก็มีหางนะครับ แน่ใจว่าเป็นหางอะไร ครับพี่จิ๋วเขากัด ไว้นะครับครับขาดเป็นสองท่อนครับ ไม่แน่ใจว่า เป็นหางอะไร นะครับ นี่นะครับ เป็นซากของหาง หาอะไรเนี่ยฮะ เจออะไร มาดูครับ จิ๋วเขาได้กินนะครับ นี่ ดูว่าตัวอะไรเอ่ยนะครับ กระดิกหางแล้ว มีอยู่ไหม ข้างบ้านก็จะมี ไม้นะครับปลูกไว้เยอะแยะนะครับ เป็นไม้ประดับ ก็จะ อุดมสมบูรณ์นิดนึงครับ ก็จะมีสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะครับ เข้ามา แต่พี่จิ๋วเขาก็ได้กลิ่นก็จะ เห่านะครับ บางครั้งก็จะ ไล่กัด ก็ กำลังหาอยู่ครับตอนนี้ ไม่แน่ใจว่า เป็นจิ้งเหลน หรือเป็นตัวอะไรนะครับ เห็นแต่ซากหางนะครับน่าจะเป็นจิ้งเหลนนะครับ เห็นซากหางของน้องจิ้งเหลนอยู่นะครับ เป็นสองท่อนนะครับ จิ้งเหลนก็น่าจะไปแล้วนะครับ โดนกัดแล้วก็น่าจะ หนีไปแล้วนะครับ ส่วนน้องจิ๋วก็กำลังตามหาอยู่ครับ ตอนนี้ จิ๋ว มา เจอไหม แล้วครับน้องจิ๋ว จิ๋วเป็นนักล่าครับเป็นนักล่าในซอย ชอบไล่ ครับชอบตามหานะครับ เจอไม่ได้ครับจิ้งเหลน จัดการนะครับเจอจิ้งเหลนแล้วน้องก็จัดการเลยครับ ยังไงฝาก กดไลค์กดติดตามนะครับน้องเขาด้วยนะครับให้กำลังใจน้องเขานะครับ น้อง จิ๋วนะครับ ต้นไม้พังหมด <laughs> นักล่าจิ้งเหลนครับ หน้าตาน้องจิ๋วครับน่ารักครับน้องน่ารักนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม นี่ก็เป็น ไผ่ญี่ปุ่นนะครับสวยๆนะครับ ตัวนี้ใบใหญ่ๆอันนี้ก็จะเป็น ฟิโลหูช้างครับ ใบใหญ่มาก จิ๋วเฝ้า หางจิ้งเหลนไว้แล้วครับ นะครับฟิโลหูช้าง ครับ จิ๋วไม่เจอครับยังไงฝากกด ไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีนะครับผมเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับลากันไปด้วยน้องจิ๋วครับ